ถ้าคุณทักษิณโดนวันที่ สิบสาม มิถุนา
ครับ
หรืออาจจะศาลอาจจะเลื่อนไปอีกนิดนึงก็แล้วแต่
อาจจะไต่สวนเพิ่มเติม
แต่คิดว่าโดน คุณทักษิณอาจจะไม่ใช่โดนเพียงแค่กลับไปติดคุกหนึ่งปี
อาจจะโดนข้อหาละเมิดอำนาจศาลให้การเท็จหรืออะไรก็ตาม
อันนั้นก็อันนั้นก็ยังเล็กๆ แต่ถ้าศาลพิจารณาต่อไปด้วยว่าเป็นการหนีคุก
อืม
การหนีคุกเนี่ยมีโทษต่างหากเลยนะครับ
หนักนะครับ
จะหนีคุกด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็จะมีโทษต่างกันระหว่างแหกคุกใช้อาวุธหรือหนีคุกด้วยวิธีการใด
ครับ
อันนี้ก็เป็นถูกข้อหาหรือถูกถูกมาตราอีกมาตราหนึ่ง
อืม
และยิ่งกว่านั้น ถ้าการปรากฏว่าผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหลายวางแผนที่จะให้คุณทักษิณหนีคุก
อ่า
คุณทักษิณจะอธิบายยังไง ถ้าบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเลย
เออเขาอยู่ดีเขาก็จับผมไปเข้าโรงพยาบาลตำรวจ
โดยที่ผมไม่ได้ป่วยหนัก
ผมไม่ได้อยากจะไปเลย ผมอยากจะติดคุก
มันฟังได้ไหม เป็นการใช้หรือเป็นตัวการจ้างวาน
ครับ
หรือเปล่า
ครับ
หรือสมรู้ร่วมคิด
ครับ
จะใช้จ้างวานสมรู้ร่วมคิดโทษเดียวกันกับคนที่ทำทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็อาจจะโดนคุกอีกอันหนึ่งใช่ไหม